หลากความรู้สึกนางเอกในจอพูดถึงปอทฤษฎีจากใจ หากจะพูดถึงผลงานละครของพระเอกจิตใจงาม ปอทฤษฎีสหวงศ์เชื่อว่าหลายคนคงติดใจในฝีไม้ลายมือการแสดงของพระเอกคนนี้ และนักแสดงหนุ่มคนนี้ก็ฝากผลงานละครมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง รวมๆแล้วก็เกือบ สามสิบ เรื่องเลยทีเดียว เส้นทางในวงการละครตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปี ทำให้หนุ่มปอมีนางเอกในจอมากมายหลายคน รวมถึงมีคู่ขวัญด้วยเช่นกัน การสูญเสียของพระเอกชื่อดังทำให้บรรดานางเอกที่เคยร่วมงานกับหนุ่มปอ ถึงกับโพสต์ภาพความประทับใจ และข้อความที่บอกเล่าเรื่องราวความรักที่เธอมีกับพระเอกภูธรคนนี้ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีใครกันบ้าง ขอเริ่มจากนางเอกคู่ขวัญ แพทณปภา ที่ร่วมงานกับหนุ่มปอมาหลายเรื่องตั้งแต่เรื่องแรก ลิขสิทธิ์หัวใจ ตามมาด้วยละครเรื่อง บาปรักทะเลฝัน มาเฟียที่รัก กิ่งแก้วกาฝาก รักเธอยอดรัก ซึ่งแพทยอมรับว่าสนิทกับพระเอกหนุ่ม เพราะว่าเจอกันละครเรื่องแรกตั้งแต่เธออายุ สิบเก้า ปี โดยหลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของพระเอกหนุ่ม แพทก็ได้โพสต์ภาพหนุ่มปอลงใน ไอ จี ของเธอพร้อมกับเขียนข้อความว่า สิบ ปีที่แพทรู้จักพี่ปอมา พี่ปอเป็นพี่ชายที่ดีและน่ารักเสมอ จากวันนี้และตลอดไป แพทก็จะรักพี่ปอ นี่ก็เป็นนางเอกที่ร่วมงานละครหลายเรื่องเช่นกันสำหรับสาวพลอยเชอร์มาน เริ่มจากละครเรื่องดัง ผู้ใหญ่ลีกับนางมา ตามมาด้วยรักเล่ห์เสน่ห์ลวง และเรื่องล่าสุดบ่วงบาปซึ่งพลอยก็ได้โพสต์ภาพของเธอและปอที่เคยร่วมงานกัน และข้อความว่า หลับให้สบายนะพี่ปอ พี่ชายที่น่ารักของพลอย ขอบคุณพี่สำหรับทุกสิ่ง ช่วงเวลาที่เราได้ทำงานร่วมกัน ได้รู้จักกัน ได้เดินทางร่วมกันมาตลอดเป็นสิบปี มันเป็นช่วงเวลาที่แสนจะมีคุณค่า ในวันที่น้องล้ม ไม่ว่าจะเสียใจเรื่องอะไรก็ตาม พี่ปอคอยปลอบพลอยและให้กำลังใจและทำให้พลอยหัวเราะตลอดในวันที่พลอยยิ้มไม่ออก หรือวันที่แสนเศร้าจนมีน้ำตา พี่ก็จะคอยใส่ใจและเดินมาถามว่าน้องไหวไหม วันเวลามันช่างรวดเร็ว แต่ไม่คิดว่าวันนี้พี่จะจากน้องไปจริงๆเสียแล้ว ความทรงจำที่ดีมันจะอยู่ในใจเสมอและตลอดไปไม่มีวันลืม ขอบคุณพี่จากใจ ด้วยรักและอาลัย หลับให้สบายนะพี่ พวกเราจะคิดถึงพี่ตลอดไปพี่ชายที่แสนดีของพวกเรา แฮชแท็ก ลิปปอ ต่อด้วยนางเอกอีกหนึ่งคนที่เคยร่วมงานกับหนุ่มปอสำหรับน้ำฝนพัชริน จากละครเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่ เหยื่อมาร ซึ่งเธอก็ได้โพสต์ข้อความลงใน ไอ จี ว่าหลับให้สบายนะคะ รักพี่ปอ มาที่นางเอกจ๊ะจิตตาภาที่เพิ่งจะได้ร่วมงานครั้งสุดท้ายกับปอจากละครเรื่องนางสาวทองสร้อยคุณนายแจ๋วหมายเลขหนึ่ง ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเช่นกัน และก่อนหน้านี้กับเรื่องอเวจีสีชมพู โดยสาวจ๊ะได้โพสต์ภาพของหนุ่มปอกับข้อความซึ้งๆลงใน ไอ จี ส่วนตัวว่า ด้วยรักและคิดถึง หลับให้สบายนะพี่ชายที่รัก และภาพที่เธอถ่ายคู่กับปอในวันที่ fitting ละครเรื่องนางสาวทองสร้อย พร้อมกับเขียนบรรยายใต้ภาพนั้นว่า คมตานอนไม่หลับ คิดถึงคนบนฟ้า คิดถึงมากจริงๆ ฟากนางเอกคมเข้มอย่างสาวเมย่านนทวัน ที่กำลังมีละคร on air อยู่ในขณะนี้กับหนุ่มปอในเรื่อง สาวน้อยร้อยล้าน สาวเมย่าก็ได้โพสต์ข้อความซึ้งๆเช่นกันว่า ถึงพี่ปอ ไม่คิดว่าเมื่อคืนที่ฝันถึงพี่จะเหมือนการจากลา พี่เป็นพระเอกที่หนูชื่นชมมากๆ เพราะยิ่งได้ร่วมงานกันยิ่งเข้าใจว่าทำไมใครๆถึงรักพี่ พี่ปอเป็นคนน่ารัก ตลก ขี้แกล้ง และพร้อมปกป้องน้องๆเสมอ ถ้าใครไม่แฟร์ใส่เรา พี่ปอช่วยแนะนำเทคนิคให้ตลอด พี่มักจะหาคลิปตลกๆ มุกฮาๆ ส่งมาในกลุ่มของเราเสมอ สมกับที่เรายกให้พี่เป็นหัวหน้า พี่จิตใจดี ช่วยเหลือคนอื่นเสมอทันทีที่มีโอกาส น้องเมย่ายังจำภาพที่พี่ช่วยขุดดินยายที่โลบ้านยายคำได้ แม้ว่าขาพี่จะเจ็บ แต่พี่รีบวิ่งไปช่วยยายทันที จนเหงื่อท่วมแล้วต้องมาซับหน้าทำผมเข้าฉากต่อ พี่ชอบกินส้มตำกับก้อยดิบมาก พวกเราทีมนักแสดงและทีมงานทุกคนรักพี่มาก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พี่มอบให้พวกเรา แม้ละครเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่พี่ถ่าย แต่เชื่อว่าคนไทยทุกคนจะจดจำภาพดีๆของพี่ได้ตลอดไป รักและอาลัย น้องเมย่า ฟากนางเอกสาวหยาดหยาดทิพย์ราชปาลที่ได้เล่นละครกับปอจากเรื่องผู้การเรือเร่และเรื่องบ่วงบาปก็ได้โพสต์รูปหนุ่มปอเช่นกัน พร้อมกับเขียนข้อความที่ว่าหลับให้สบายนะพี่ชายที่รัก ความดีและความน่ารักของพี่จะอยู่ในใจน้องตลอดไป ลิฟ นอกจากนี้ก็ยังมีแต้วณฐพรที่เคยร่วมงานกับหนุ่มปอในละครเรื่องหัวใจสองภาค ภูผาแพไหม ได้โพสต์ภาพปอและข้อความว่าคิดถึง ส่วนนางเอกชมพู่อารยาที่เคยร่วมงานกับหนุ่มปอจากละครเรื่องต้มยำลำซิ่ง ซึ่งก็ได้โพสต์ภาพคู่ของเธอกับปอ พร้อมเขียนข้อความว่า Rest in Peace Brown ที่แปลว่าไปสู่สุคตินะพี่ชาย มาที่นางเอกสาวน้ำตาลพิจักขณาที่เคยร่วมงานละครด้วยกันในเรื่องเรือนริษยา ก็ได้โพสต์ภาพหนุ่มปอและก็เขียนข้อความว่า พี่ปอ พี่เก่งมากๆเลย พี่สู้จนมาถึงวันนี้ พี่สุดยอดมากๆ อยู่บนฟ้ามองลงมาบ่อยๆนะพี่ ขอบคุณที่สร้างความสุข สนุกสนาน สร้างความทรงจำดีๆให้กับทุกคน คงไม่มีพระเอกคนไหนทำอาหารอีสานได้แซ่บโดนใจเท่าพี่อีกแล้ว ขอบคุณที่ดูแลพวกเราทุกคนเป็นอย่างดี สร้างเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลา ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ที่เราได้ทำงานร่วมกัน หลับให้สบายนะพี่ ขอให้พี่ชายไปสู่สุคตินะคะพี่ นอกจากนี้ก็ยังมีนางเอกสาววิกกี้สุนิสาที่เคยร่วมงานกับปอจากละครเรื่องรักเล่ห์เสน่ห์ลวง และเรื่องก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหล ได้โพสต์ภาพที่เธอเคยร่วมงานกับปอ พร้อมกับข้อความว่าคิดถึงความดีของพี่ปอ คิดถึงความมีน้ำใจของพี่ปอ คิดถึงมุกตลกๆทุกเช้าของพี่ปอก่อนเข้าฉาก หลับให้สบายนะคะ นี่เป็นความรู้สึกจากใจของพวกเธอที่ยังรักพระเอกคนนี้ตลอดกาล